The Voice Presented by True Move H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ เครื่องดื่มโค้ก กลับเข้าสู่การแข่งขันรอบ Knock Out และคนต่อไปที่จะขึ้นเวทีก็คือ คุณแนทบันทิตา คุณแนทอาจารย์สาวมากประสบการณ์ที่มาพร้อมเพลง I Can't Make You Love Me
แนทเป็นคนไม่มีจุดอ่อนครับ มีแต่จุดแข็ง
ด้วยความสามารถที่เกินตัวทำให้คุณแนทสามารถชนะใจโค้ชก้องไปอย่างง่ายดาย
ผมขอเลือก แนทครับ
ระดับแนทร้องอะไรก็ได้ร้องสากลแล้วกัน
พอพี่ก้องให้โจทย์มาว่าเฮ้ยอยากให้พี่อยากให้ร้องเพลงสากลแสดงว่าพี่เขาต้องวางแผนหรือว่ามองเห็นอะไรไว้แล้วแหละ
เป็นแนทเนี่ยแล้วก็ร้องออกมาให้แนทสบายใจที่สุดแล้วก็ให้ผู้ชมมีความสุขอันเนี้ย perfect แล้วสำหรับเธอ
Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Am I only dreaming? Is this burning an eternal flame? Say my name. Sunshine through the rain, my whole life so lonely. Then come and ease the pain. I don't wanna lose this feeling. Oh, close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Am I only dreaming? Or is this burning an eternal flame? An eternal flame? An eternal Flame.
และคนที่สี่ของทีมโค้ชก้องที่จะขึ้นเวที Knock Out ก็คือคุณจรรัชตะ
เธอจะมีรักแท้
หนุ่มร็อกมาดเข้มผ่านรอบ Blind Audition มาด้วยเพลงอยากรู้นัก และด้วยความร้อนแรงในการ battle เพลงม้าเหล็กก็ทำให้เขาผ่านเข้าสู่รอบ Knock Out ได้ในที่สุด
เพลงแรกก็สนุกเพลงที่สองก็มันอยากให้ดูเพลงที่สามว่า เวลาล็อกเนี่ยมัน เศร้าไงมัน มันจะบาดลึกกินใจกันถึงขนาดไหน อยากให้ลองติดตามดู
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เข้าปากเขาอยู่แล้วนะครับก็เป็นเพลงที่เขาคงเคยร้องมาอยู่แล้วก็เหมาะกับตัวเขาอยู่แล้วเขาก็ present เพลงนี้ออกมาได้ดีครับ
คำเดียวที่เธอคงเคยใช้บ่อยเกินไป เธอคงพูดไปถึงขั้นไม่เคยรู้สึก เป็นคำง่ายได้ที่เธอไม่เคยคิดนึก ใจความของคำนั้นมันยิ่งใหญ่เพียงใด อยากบอกกับใคร บอกไปตามใจอย่างนั้น กี่หมื่นกี่พันไม่เคยเสียดาย เอ่ยคำว่ารักไม่ยากเท่าไร เพียงเธอไม่มีหัวใจ ปากคอยพูดไป ไม่ต้องใส่ใจถ้อยคำว่าทำร้ายใจใครที่มัวงมงายว่าจริง โอ้โห เอ่ยคำว่ารักไม่ยากเท่าไร ใครใครก็พูดกันได้ หากใครเชื่อใจ ก็ปล่อยทนช้ำใจ ไปเอง เธอเป็นคนเอ่ย เคยรู้ไหม ว่าคำมันคำง่ายได้ ก็ทำให้ใครต้องเจ็บ เจ็บกับคำมันง่าย คำเดียว
สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ โชว์จากทีมโค้ชก้องค่ะ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ เป็นไงบ้างคะกับโชว์เมื่อสักครู่นี้
โอ้โห อันนี้ก็ครบอีกเหมือนกันนะคะ คือน้องก๊อฟนี่ก็เป็นนักร้องที่เสียงสมัยใหม่มากนะคะ แล้วก็เข้ากับกีตาร์ที่เขาดูดูเท่มีเสน่ห์ แล้วก็ฟังสบายๆนะคะ ส่วนแนทนี่แนทนี่เขาเหนือเหนือตลอดนะคะ จะมีรายละเอียดมากมายในเพลงเพลงเดียวเยอะแยะเลย โดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่เขาต้องใส่ลงไปเสมอความเป็นแจ๊ส มีโน้ตแจ๊สอยู่ในนั้นอยู่ตลอดนะคะ คุณจอนเสียงเท่หนักแน่นนะคะ คุณบอมนี่ตัวเล็กแค่นี้ดิฉันยังหันไปถามกล้อง สิบหกนะเนี่ย ชอบชอบคนนี้มาก
ค่ะ ขอบคุณโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ โค้ชแตมล่ะคะ
จริงอย่างคุณแนทนี่ก็ร้องมาคำเดียวก็พูดไม่ออกแล้วครับ คือมีมีโน้ตเยอะมากในคำเดียวอ่ะมีมีโน้ตเยอะมากในประโยคเดียวนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาสามารถปล่อยของในเพลงที่ทุกคนร้องได้ แล้วมันน่าสนใจมากที่ทำนะอีกคนที่ผมประทับใจมากคือน้องบอมนะครับรู้สึกว่าไอ้นี่มันร้ายขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าเสียงเขามีความมั่นใจขึ้นเยอะนะครับ ก็น่าจะไปได้ไกลนะบอมนะครับ
ค่ะ ขอบคุณโค้ชแตมค่ะ โค้ชก้องคะก่อนจะถึงช่วงเวลาของการลำบากใจที่จะต้องตัดสินใจ มีอะไรอยากจะพูดกับลูกทีมไหมคะ
ก็อย่างแรกอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณที่ตั้งใจ ขอบคุณที่เต็มที่กับทุกๆเพลง ก็ชื่นชมทุกคนจริงๆที่ที่พัฒนากันขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตั้งแต่วันซ้อมจนมาถึงรอบนี้
ถึงเวลาที่โค้ชก้องจะต้องเลือกแล้วค่ะ ว่าจะให้ใครผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ
ก็ผมขอเลือกคนที่เป็นตัวแทนสำหรับทีมเราที่จะไปต่อสองคนแล้วกันนะครับ คนแรกที่ผมจะเลือกนะครับก็คือ
และคนที่โค้ชก้องจะเลือกก็คือ
ตัวเล็กคนแรกเลยแล้วกัน บอมครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณบอมด้วยนะคะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ มานี่เลย ยินดีด้วยค่ะ เอาละค่ะ มีเพียงหนึ่งในสามเท่านั้นนะคะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะให้โค้ชก้องเลือกนะคะ อยากจะให้ลูกทีมได้พูดอะไรกับโค้ชก้องก่อนค่ะ เชิญค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ก้องด้วยนะครับ สั้นๆเลยนะพี่ ยังหล่อเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ก็พูดไม่ออกเหมือนตอนแรกเลย แค่พี่ก้องกด ปีนี้กับพี่สแตมป์ผมก็ดีใจแล้วครับ ผมทำสำเร็จแล้ว
ก็ต้องขอบคุณพี่ก้องนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย ขอบคุณรายการ The Voice คือ ชีวิตของคนเราคนหนึ่งมันยากมากอะค่ะที่จะได้มายืนแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆ แล้วก็ร้องเพลงที่ตัวเองอยากร้อง บนเวทีที่มีคนดูที่แบบคุณต้องฟังฉันน่ะ <laughs> มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าถึงเวลาที่โค้ชก้องจะต้องเลือกแล้วค่ะ ว่าจะให้ใครเป็นคนสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ
ก็ขอเลือกคนที่เป็นตัวแทนให้กับทีมเราที่จะไปแข่งขันต่อไปนะครับ มาถึงตรงนี้ผมขออนุญาตเลือก อืม
และคนที่พี่ก้องจะเลือกก็คือ
ขอเลือกแนทครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณแนทด้วยนะคะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ เป็นตัวแทนของทีมนะคะ มีคุณบอมและคุณแนทค่ะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปนะคะ และตอนนี้ค่ะ ต้องขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับคุณจอนและคุณกอล์ฟค่ะ
ขอบคุณมากครับจอห์นขอบคุณครับจอห์นขอบคุณมากครับ
เยี่ยมพี่ หลังผมเจอพี่
ยินดีเลย
ที่บ้านพี่แมน
<laughs> ขอบคุณก๊อฟขอบคุณมากทำดีมากทำดีมาก ขอบคุณมาก แจ๋วมาก ขอบคุณยินดีครับ เล็กขอบคุณมาก สุดยอด
ช่วงหน้ารอบ Knock Out ของทีมสแตมสักครู่